ลิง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 อยู่นี่ครับลิงอยู่นี่ ไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกับเรานะครับผมในช่องของปะป๋าตัวดำนะครับผมวันนี้เราจะมาดูสถานที่เที่ยวที่จังหวัดนราธิวาสนะครับวันนี้พาน้องกับพี่สาวเฮ้ยพาน้องสาวกับพี่ชายเฮ้ยพาน้องชายกับพี่สาวมานะครับ ไม่ต้องเอ้ยเลยนะถูกแล้ว เออแล้วก็ พี่ก็อยากมาเที่ยวอ่าวมะนาวเห็นว่าที่อ่าวมะนาวเนี่ยสวยนะครับ ถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปดูบรรยากาศนะครับผมไปกันเลย เป็นไงบ้างครับ น่ากลัวไหมครับจังหวัดนราธิวาสเนี่ย
ไม่น่ากลัวเลยครับผม
ไม่น่ากลัว นู่นี่น้องน้องน้องสาวเอ้ยน้องชายน้องน้องชายนี่พี่สาวนะครับมีเด็กๆมาด้วยนะครับวันนี้โอ้คลื่น ที่นี่ห้ามเล่นน้ำนะครับวันนี้คลื่นแรงมาก
ทำไมครับถึงห้ามเล่นน้ำ
เพราะว่าเปียก
โอ้ยถูกใช่แล้วโอ้ไม่ต้องเล่นเลยรอบนี้เราโอ้
ครับนี่นี่จะเป็นอ่าวมะนาวนะครับผมอ่าวมะนาว นู่นนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นอ่าวนะครับมันจะโค้งแบบ ตัวยูอะครับตัวยูนี่นะครับนู่นมันโค้งไปนู่นรูปตัวยูนะครับ
โอ้เหมือนกับมะนาวเลยครับผมมะนาวครึ่งซีกเลยครับผม
ฮะ
นี่ไงมะนาวครึ่งซีกโอ้ย
เออตรงนี้นู่นมันเป็นมันเป็นโค้งนะครับตรงนู้นก็โค้งเห็นไหม เดี๋ยวมันโค้งมันโค้ง <laughs> มันโค้งมาแบบไหนวะโค้งมาแบบนี้นะครับนี่ตรงนู้นจะเป็นแหลมอ่าเห็นไหมครับ ตรงนู้นจะเป็นแหลมแล้วก็มีต้นไม้แล้วก็มีก้อนหินนะครับตอนนี้วันนี้คลื่นมันจะแรงหน่อยๆนะครับดูฟ้าฟ้าก็ออกจากครึ้มๆนะครับครึ้ม ตอนนี้พี่สาวกับน้องกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ นี่นะครับ มันบือมั่งได้มาเที่ยวที่อ่าวมะนาวพี่เต็กแล้วไหม
ฝีแตกแล้วค่ะ มาอยู่นาราหลายปีมาก แล้วก็ไม่ได้ค่ะไม่ได้เที่ยวเลย
กี่ปีแล้วกับนายมาอยู่นาราเนี่ย
สองปีได้แล้วเหรอค่ะ
น่ากลัวไหม
ไม่เหมือนมอนมีอะไร
ไม่ว่ามีอะไร
ไม่เคยมีอะไร
อ๋อตกลงไม่มีอะไรกันที่
อ้าวไม่แควนดี
ไม่มี <laughs> ตกลงทีนี้ไม่มีอะไรที่นะครับคือ่
ใช
เหตุการณ์สงบปกตินะครับ
ใช่ค่ะ มาเที่ยวได้เลยค่ะดารา
ไม่ใช่แค่เรานะครับ อ่าไม่ใช่แค่เราครับที่มานี่มันมีคนอื่นก็เยอะแยะนะครับ นี่ ตรงนู้นครับเดี๋ยวพาไปในตรงนู้นดีกว่านะครับโอเค
Run.
ครับ เมื่อกี้เราเจอลิงนะครับ ลิงจักจัก ใช่ มาดูครับมาดู เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ที่ก้อนหินนะครับ อยู่ที่ก้อนหิน ผมพามาดูก่อนว่า มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ลิง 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 ลิงลิงอยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สายป่านครับผม
อ๋อไม่ใช่สายป่าน
ครับ ตามหาต้องตามหาสายป่านครับ
อ๋อ เล่น เล่นผิดมุกแล้ว มาดูหน่อยครับ เมื่อกี้ผมเจอจริงๆครับ ไม่ได้โกหกนะครับ ลิง
เมื่อกี้หนูก็เห็นล่ะ
ตรงนี้บรรยากาศดีนะครับ เหมาะสำหรับที่ว่าใครพาแฟนมาแล้วก็มานั่ง เออไม่เอาดีกว่า นี่นะครับนู่นนู่นนู่นเห็นไหมข้างบน มีบ้านด้วยครับด้านบน บ้านไหมครับเนาะ
โอ้ห้องน้ำครับผมพี่ชาย
ห้องน้ำเหรอ
ไม่ใช่ครับบ้านครับผม
มีคนไหม น่าจะไม่มีคนนะครับ นี่แหละ มีสวยนะครับสวยสวยสวยถ้าใครมาถ่ายรูปมามุมดีๆนะครับ ที่ทางโขดหินนี่แล้วก็ทางวิวต้นไม้นี่สวยนะครับ
ไหนป่าดูโคดินหน่อยที่ครับผม
นี่กับโขดหินครับ ก็เลยอยู่ตรงนั้นเลยครับกล้องกล้องกล้องอยู่ตรงนั้นเล็ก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 พี่เล็ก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  อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว
เหมือนลิงเลยครับลิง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 อยู่นี่ครับลิงอยู่นี่
<laughs> หาอยู่ตั้งนานเพิ่งเจอครับผมเพิ่งเจอ
โอเคครับ ครับนอกจากชายทะเลแล้วนะครับตรงนี้มันจะมีต้นสนนะครับถ่ายรูปดูต้นสนนะ ดูต้นใหญ่มากนะครับ นี่นะครับต้นสนกับชายหาดนี่ห่างกันมากนะครับหนูชายหาดลงไปลึก นู่นนะครับ เดินเดินตามผมมาเลยครับ นี่นะครับ ตรงนี้น่าจะเจริญรุ่งเรืองเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะครับแต่ไม่เยอะ เพราะว่าตรงนี้มันจะขับเข้ามาลึกหน่อย มาได้นะครับนี่เสียงนาฬิกาบอกแล้วครับว่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวผมยังไม่พอ นี่นะครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี ก็สบายดีเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็สบายดีนะเราคนคนก็สบายดีคนไม่บายที่
เอาค่ะ พออากาศตรงนี้มันสบาย
นี่นะครับประวัติอยู่ตรงนี้ไหมมาดูกัน อ๋อนุบ้านพักหัวหน้า
ติ๊กตอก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 
อุทยานแห่งอ่าวมะนาว อาจารย์
แมว
ไม่มีเลยเฮ้ย โอเคนะครับนี่เห็นไหมครับสบายมีที่นั่งด้วยนะครับ นี่มีเสาธงด้วยนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นอุทยานนะครับอุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวนะครับผม เมื่อกี้ที่เราผ่านมาคือบ้านหัวหน้าของ บ้านพักหัวหน้าของอุทยานนะครับ
เจ้าหน้าที่ครับผม
เขาเขียนว่าบ้านพักหัวหน้า ไงบ้างได้มาเป็นมาได้ได้ได้มาเที่ยวอ่าวมะนาววันบุบ้าง
ก็โอเคค่ะสวย
โอเค ได้เห็นแมวแมวที่
สวยมากคนก็ไม่เยอะด้วยค่ะ
ที่เป็นบุบ้างเนาะ
ครับบรรยากาศดี
ก็
เวลาดี
ก็ได้เหือ
สูดอากาศบริสุทธิ์ครับ
ก็ได้เหือดีนะครับ
หาดมันยาวมากเลยนะคะ
หาดมันยาวใช่ไหมหาดมันกว้าง
ใช่หาดมัน
โอเคนะครับ ตามความรู้สึกไปแล้วก็ ก็ประทับใจอยู่นะครับ ถึงคนไม่มากแต่ว่าบรรยากาศมันได้นะครับบรรยากาศมันได้แบบนี้ก็คือว่าทำให้เรารู้สึก
เย็นน่ะ
ฟิลินกับ
โนนี่ที่ทักโตที่ทักโต
วินนะคะไม่ใช่ฟิลิลิลินนะคะ
โอเคนะครับ
อ่ามาดูที่เช็คอินก่อนนะครับผม
ครับนี่ครับที่เช็คอินอยู่ตรงนี้นะครับ มีแต่ที่เช็คอินนะครับที่เช็คเอาท์ไม่มีนะครับไม่ใช่โรงแรมนะครับ เล่นเองตบมุกเองไม่มีใครชงครับไม่มีใครชงเข้าใจไหม
<laughs> เล่นเองตบเองนักเลงพอ
นักเลงพอเองพอ นี่นะครับจุดเช็คอิน อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เขียนว่าอ่าวมนุษย์เฮ้ย
นาว
อ่าวมะนาวครับ
โอ้ ห้าบาทสิบบาทก็เอาครับผม
เอาทุกเม็ดนะครับ กว่าจะเป็นหนึ่งร้อยนี่มันต้องเริ่มจากหนึ่งสลึงครับ
เพิ่งมันจะไม่ครบบาท
เย่
<laughs>
นี่นะครับอ่าวมะนาว
โอ้สวยมากเลยครับวิว
สวยนะครับ
แต่คนน่ะดำมากเลยครับผม
นี่นะครับ
โอ
หืม
้
ฮะ อ๋อฟาลันฟาลันอ๋อฟาลันโอเคโอเคไปรบบันรบบันรบบันโอเคครับคลิปนี้เรามาจบกันที่จุดเช็คอินตรงนี้นะครับ ครับ คลิปนี้เราก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของปะป๋าตัวดำด้วยนะครับเฮ้ยใกล้ไปแล้ว <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับขอจบกันเพียงแค่นี้ สำหรับคลิปนี้
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ